Hi แพรสวัสดีค่ะแพรนะคะ안녕하세요 프레입니다วันนี้นะคะแพรมาเที่ยวที่เกาะเจจูประเทศเกาหลีนั่นเอง เพราะว่าแพรได้โอกาสดีๆจากเมืองเกาะเจจูนะคะ ให้มาลองประสบการณ์ใหม่ๆ ก็คือการเล่น คาสิโนในเกาะเจจูทั้งหมด 3 แห่งด้วยกัน ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในแห่งแรกแล้วนะคะ ก็คือโรงแรมชินฮาเวิลด์นะคะ แล้วก็เป็น Landing Casino นั่นเองค่ะ เป็นครั้งแรกของแพรเลยในชีวิต เพราะว่าแพรไม่เคยเล่นเกมในคาสิโนมาก่อน มาดูว่าเราจะได้เงินเยอะเงินน้อยขนาดไหนก็เข้าไปดูประสบการณ์คาสิโนของแพรครั้งแรกกันข้างในเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เขาบอกว่าชิปสีแดงนี่คือ 1 ล้านวอน แล้วก็สีดำนี่คือ 10 ล้าน เอ้ย ไม่ใช่สิแสนวอน แสนวอนกับ1ล้านวอนนะคะทุกคน เราต้องเล่นให้ได้ดีๆ เราต้องดูแล้วเราต้องจำว่ามันคืออะไรนะคะ 10กับ 7เนี่ย อุ้ย ภาชนะทุกคน โอ้
지금 7이고 여기는 지금 1이에요.
ก็คือใครใกล้ก้าวที่สุดเป็นคนชนะ แล้วแพ้ก็ชนะ <laughs> ชนะแล้วทุกคน ง่ายมากเลย เสมอกันค่ะทุกคนออกมาเท่ากัน ก็ต้องพึ่ง ประสบการณ์นิดนึงนะทุกคนเขาบอกว่ามันจะมีกราฟข้างบนเนี่ยว่าขึ้นมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องแบบว่าเดาๆกันเองว่าดวงจะออกมาดีหรือไม่ดีแล้วเราก็ต้องดูภาพรวมให้ดีๆนะคะทุกคน เอาไงดีทุกคน เอาเยอะหรือเอาน้อยอ่ะอีกสัก2อันเรายังชนะอยู่ อุ๊ย เราได้5เหมือนเดิม Player win <laughs> ได้เพิ่มมาแล้ว <laughs> อ่ะ เราดูไพ่ของเราก่อนนะคะ มันใกล้9มากแต่เราได้8เราต้องชนะแน่เลย เลข10เขาไม่ยอมนับเป็น10เท่ากัน <laughs> แหมเราเมื่อกี้มันเสียดายมากมันออกมาเสมอกันทุกคนได้8กับ8เท่ากันนะคะแหมคุณ dealer ของเราก็สอนเกมได้สนุกเหมือนกันทุกคนตอนแรกแพรนึกว่าจะยากแต่ไม่ยากเลย เริ่มสนุกแล้วเดี๋ยวเรามาลองอีกสักเกมหนึ่งแล้วกันค่ะ และนี่ก็คือชิปที่แพรได้มานะทุกคน ขอย้ำอีกรอบว่านี่ไม่ใช่เงินแพรแต่ว่าเป็นเงินสนับสนุนของเกาะเจจูนะคะแหมวันนี้เราได้มาลองประสบการณ์เล็กๆน้อยๆกับการเล่นเกมพัคคาร่าที่คาสิโนเกาะเจจูนะคะ แล้วก็หวังว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสมาเที่ยวเกาะเจจูก็ลองแวะคาสิโนเป็นอีกประสบการณ์ใหม่ๆนะคะทุกคน วันนี้ต้องขอบคุณพี่ dealer ด้วยนะคะทุกคนไอ้감사합니다ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมอื่นกันต่อเลยไหมคะ อุ้ย โอ้ สาวออกมาแล้ว1 2 3แล้วไงต่อ รอบหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ล่ะ Oh no money มันกดไม่ได้แล้วทุกคน จบไปแล้วนะคะวันนี้เพราะว่าเราไม่สามารถเล่นต่อได้นะคะ มันเงินหมดแล้ว <laughs> มันต่อไม่ได้แล้วนะทุกคน วันนี้โอเค เป็นคาสิโนครั้งแรกของแพรนะคะ ที่เกาะเจจูที่โรงแรมซินฮวาเวิลด์นะคะ เราอยู่กันที่ Landing Casino นั่นเองค่ะ วันแรกเราลองไป 2 เกมแล้ว ไม่รู้ว่าตอนอื่นๆจะมีเกมอะไรอีก แต่ว่าความรู้สึกของแพรที่ได้มาลองเล่นวันแรกเนี่ยทุกคน ก็ไอเกมเมื่อกี้มันก็สนุกดีนะ แต่ว่าไอเกมเนี้ย มันดวงล้วนๆเลยทุกคนมันมีความลุ้นความแบบ แอบเห็นนักท่องเที่ยวที่เขามานั่งลุ้นกันว่าแบบที่เราเห็นกันในหนังอ่ะอ๋อมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เองทำไมมันต้องลุ้นลุ้นเพราะอะไร เพราะว่าเงินเราอยู่ในนี้ <laughs> ทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมสนุกนะคะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวที่เกาะเจจูก็มาลองประสบการณ์ใหม่ๆกันได้ที่ Landing Casino เลยค่ะ เงินออกมาได้แล้ว พอแล้ว <laughs> สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ